ลุงครับ อืมอยากจะถามว่าที่นี่ทำผ้าไหมกันมานานแค่ไหนแล้วครับ
ครับ พวกผู้ใหญ่ก็ทำมาเป็นร้อยๆปีแล้วมั้ง
อ๋อ
แต่ลุงทำมาก็หกสิบกว่าปีหกสิบสองปี
หกสิบปี ของลุงนี่รุ่นเป็นรุ่นที่เท่าไหร่อะ
อ๋อลุงเริ่มตั้งแต่รุ่นแรก
รุ่นแรกเลย
อ่าพ่อแม่ค้าขาย
อ๋อ แล้วมีลูกค้าอะไรมาซื้อเยอะอย่างเงี้ยไหมครับ
นี่แหละเยอะแยะไอ้นี่ก็มาเรื่อย
อ๋อ ชาวต่างชาติเนี่ยเหรอครับ
อ่า
อ๋อ
เมื่อกี้เขาหูเขาไม่ดี
อ๋อ
ผมบอกว่า หกร้อย บาท เขาเข้าใจว่า สามร้อย บาท <laughs> ขำจะตาย
แล้วถ้าหมดรุ่นลุงแล้วมีรุ่นต่อไหมครับเนี่ย
อ๋อลูกลูกคนโต ลูกคนโตเขาเขาขาย
อ๋อ ก็มีร้านที่อื่นอีกใช่ไหมครับ
มีเขาส่งที่ห้างนารายพันธ์แล้วก็ไปขายตามกระทรวงตามงานด้วยอะไร
แล้วอยากจะทราบเรื่องเกี่ยวกับขั้นตอนการทำว่ามันมีตั้งแต่เริ่มแรกมันยังไงบ้างครับ
มันเริ่มแรกมันมันมาเป็นไหมดิบ
ไหมดิบ
ฮะไหมดิบเนี่ยอันอันนี้ยอมแล้วแล้วมาถึงเราก็ชั่งอ่าน้ำหนักเท่าไหร่
อ๋อ อ๋อครับ
แล้วก็สีสีเปอร์เซ็นต์เท่าไหร่แล้วก็จดจดแล้วเราก็เทียบเทียบสูตรเรา
สูตร
แล้วเราก็เอาไปฟอกพอ พอฟอกเสร็จ ฟอกเสร็จแล้วก็ไปล้างให้สะอาดแล้วก็มาปั่น มาปั่นให้มันหมาด
ปั่น
พอมันหมาดแล้วก็มากระทบที่เหล็กเนี่ย เพราะระหว่างฟอกมันจะยุ่ง
อ๋อ ปั่นนี่คือย้อม
ไอ้เหมือนเครื่องซักผ้า
อ๋อ
ปั่นให้มันแห้ง
ให้ โอเค
อ่าพอมันมาแล้วก็มากระทบที่เนี่ย พอกระทบเสร็จแล้วก็เอากองไว้รอ
ก็ อ๋อ
รอฟอกเสร็จฟอกเสร็จแล้วก็ลงสี พอต้มสีเราก็ชั่งสีไป สีใช้สีกี่เปอร์เซ็นต์อะไรต่ออะไรอย่างเงี้ยมันมันจะมีจดอยู่ในในสมุดเราก็ชั่งสีตามเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ไป ละลาย ใส่ถังแล้วก็เอาไหมไปจุ่ม จุ่มเขาเรียกว่าลงสี
อ๋อ ครับ
จุ่มเสร็จแล้วก็ยกแขวนไว้แขวนไว้แล้วก็
ครับผม
ติดไฟก็รอน้ำเดือด
เดือด
พอน้ำเดือดแล้วก็ลงไปกลับอีกชั่วโมงนึง
ชั่วโมงหนึ่งนะครับ
ครับ และระหว่างครึ่งชั่วโมงแล้วก็ใส่กรดใส่ยกแขวน แล้วก็ใส่กรดใส่เกลือ
ครับ
แล้วก็กลับไปครึ่งชั่วโมงก็ใช้ได้แล้วก็ไปล้างให้สะอาด แล้วก็ลง ลงแป้งลงแป้งกับน้ำมัน เสร็จแล้วเราก็มาปั่น
ปั่น
ปั่นเหมือนเครื่องซักผ้าปั่นผ้าให้แห้งอ่ะ มาปั่นพอหมาดๆแล้วเราก็มากระทบที่เนี่ยกระทบให้เรียบเสร็จแล้วก็ขึ้นไปตากข้างบน
กระทบนี่คือมี สอง ครั้งเหรอครับ
ครับ ระหว่างฟอกแล้วก็ต้องกระทบเพราะว่ามันยุ่ง
เหมือน ครับ
แล้วก็พอยอมแล้วก็ต้องกระทบ กระทบให้เรียบไม่งั้นเดี๋ยวเวลากอ ยากกอยาก
อ๋อ
แล้วก็เราก็ไปไปตากไปตากวันนี้พรุ่งนี้ประมาณสิบโมงถ้าฝนไม่ตกก็แห้งแล้ว
ครับ
เพราะเราไม่ได้ตากแดด เราใช้สังกะสีอบ
อ๋อ
หลังคาเตี้ยมันก็ร้อนนะนะนั่นแหละก็ พรุ่งนี้สิบโมง เก้าโมงสิบโมงแห้งแล้ว แล้วก็เก็บลงมา
เก็บแล้วก็ปั่น
เก็บลงมา ถ้าของเราเราก็มาเข้าเครื่องกรอหลอดใหญ่ ข้างหลังนู่น
เป็นแบบ
ก็
อันนี้เป็นแบบเก่าเลยใช่ไหมครับ
ไหนฮะ
เครื่องกรองด้าย อะไรงี้
อ๋อนี่เครื่องกรอนี่ก็ห้าหกสิบปีแล้ว
อ๋อ
เครื่องพอเรากรอหลอดใหญ่เสร็จ เสร็จแล้วมันก็จะเป็นอย่างเงี้ยแล้วก็มาเข้าเครื่องกรอหลอดเล็ก
อ๋อม้วนเข้าม้วน
อันนี้ ยังอ่าอ่าเขายังไม่ได้กรอหลอดเล็ก เนี่ยกรอหลอดใหญ่เป็นอย่างเงี้ย
แต่หลอดที่เป็นอย่างงี้ คือใช้ เอาไปใช้ได้แล้วใช่ไหมครับ?
หลอดใหญ่อันนี้หลอดใหญ่ยังฮะ
อ๋อ ต้องไปกรออีก
ต้องต้องไปถ่ายหลอดเล็กเนี่ย ถ่ายหลอดเล็กมันก็แค่นี้
ครับ
เสร็จแล้วถึงจะไปไปใส่กระสวยเพราะกระสวยมันตัวแค่นี้เอง
อ๋อ
กระสวยตัวที่วิ่ง
ครับ ๆ
ฮะพอใส่พอกอหลอดเล็กเสร็จก็เอาไปที่กี่ไปทอก็เป็นเป็นผ้าเลย
อ๋อ แล้วผ้าที่แบบใส่ในม้วนแบบนั้นมัน มันยาวประมาณ
อ๋อแล้วแต่
กี่เมตร
แล้วแต่เราจะให้เขาทอ
อ๋อ
ก็พับหนึ่งก็สิบหลา สิบห้าหลา หกหลาสี่หลาแล้วแต่แล้วแต่เราจะทอ
ทอออกมานี่คุณภาพผ้านี่ แบบเดียวกันหมดหรือว่าต่าง
อ๋อมันก็
คือตอนนี้มันหยุดไป
อ่า มันอยู่ที่ไหม
เดี๋ยวถ่ายภาพตัดภาพ
อยู่ที่ไหม
อ๋อ
เอาแปลงตรงว่า
อยู่ที่ไหม
ถ้าไหมภาคอีสานมันก็จะจะเป็นขี้
ภาพนี้ว่าทำยังไงแล้ว
จะมีขี้
อา แล้วไหม
ถ้าไหมควบ
ไหมนี่เป็นไหมของ
ไหมควบ อันนี้ ไหมภาคอีสาน
อ๋อ
มันจะเป็นขี้ ถ้าเป็นไหมควบ
ไหมภาคไหนดีสุดอะ
แล้วแล้วแต่เขาชอบ แล้วแต่ลูกค้าชอบ แต่คนไทยก็ส่วนใหญ่ก็ชอบไหมมันนะ ไหมควบหก ส่วนฝรั่งนี่ชอบไหมไหมไทย
เอากดถ่ายไปแล้วมันจะตัดต่อ
ไหมอีสานเพราะมันมีขี้ตะปุ่มตะป่ำเขา
เข้าใจปะ
เพราะเขา
มันจะตัดต่อได้เปล่า
จิมทอมสันเขาดังก็เพราะไหมไทย
มันตัดช่วงแล้วทาง
อ้อ
เขาก็เลยเรียกว่าผ้าไหมไทยเลย
อืม
ผ้าไหมที่นี่เก่าสุดนี่กี่ปีอะ
ฮะ
เก่าที่สุดอะครับ
ผ้า มันไม่ทอออกมันก็
ขายเลย
ขายหมดแหละ
นึกว่าจะเหมือน
ไม่มี
แบบ
ทั้งปีไม่มี
ที่ ที่แบบ ภาคอีสาน ภาคเหนือเขาแบบเก็บไว้
อ๋อ ไอ้นั่นเขา
<chuckles>
เขาเขาเก็บไปดิเขาทอเก็บไปดิ ก็อยู่ไอ้นี่มันออกไม่ทันอ่ะก็เหลือทอคนเดียว เมื่อก่อนคนทอตั้ง เกือบสิบคน
สิบ คน
ข้างบนก็ตั้งกี่ ข้างล่างนี่ก็ตั้งสี่กี่มันก็ทอเต็ม เดี๋ยวนี้เข้าไปไปทำหมอนวดหมดแล้ว คนอีสาน เหลือเหลือแต่คนจีนเนี่ยอยู่คนเดียว
แล้วถ้าเกิดมีคนอยากมาสืบทอดต่อนี่ลุงจะสอนเขาได้ไหม
ไม่
หรือว่าสอนแค่ในครอบครัวอย่างเดียว
เขา เมื่อก่อนมีมีคนเขารับสอน เขาคิดตั้งสามพัน สอนทอผ้า ลุงไม่เป็นหรอกทอผ้ามันเป็นแต่ย้อมไหมอย่างเดียว
แล้วต้องไปจ้างเขามาทอ
ฮะ
แล้วต้องจ้างเขาทอเหรอ
จ้างเขา แหมคนเดียวจะทำได้หมดทุกอย่างคนอื่นก็กินอะไรอ่ะ
อืม
<laughs> ทีนี้ไอ้ ส่วนกอไหมลุงก็มองมองดูแล้วก็ไปไปกอโชว์ฝรั่งนั่นน่ะ ให้ฝรั่งเขาดู มาเปิดเครื่องให้ไหมมันวิ่งให้ฝรั่งก็ดูแค่นั้น ลุงลุงกอไม่เป็นหรอก ไงลุงก็ดูเขาเวลาเขากอเขากอยังไงไงลุงก็เข้าไปก็ ไปกอได้
เคยเห็นตามในทีวีเขา เขาสาวปั่นได้ เขาเรียกว่าเครื่องกอเหมือนกันใช่ไหมครับ? ไอ้เครื่อง คล้าย ๆ อย่างเงี้ยครับ
ฮะ
แต่มันเล็กกว่า
อ๋อมันก็อัน
ที่เขาใช้มือปั่นน่ะ
กอเครื่องกอไหมพุ่งมันก็มีเล็กกว่านี้ก็มีอันนี้มันสิบละวิง เท่ากับคนงานสิบคน
โอน
แล้วคนหนึ่งก็ก็กอละวิงเดียว ถ้าอันนี้สิบละวิงก็สิบคน แล้วก็ถ้าเล็กเล็กก็หกละวิงหกละวิงก็สั้นไม่หน่อย หกอัน
ห้า หก
อันอันนี้มันกอ ถ้าเผื่อเขา ไหมไหมมันเยอะนะเขาเร่งก็ เราก็ขึ้นไป หลอดหนึ่งเรากอโลหนึ่ง
โอน
สิบหลอดก็สิบโล สิบโลก็ กิโลละ เจ็ดสิบห้าบาท
ห้า บาท
อ่าก็ ก็ได้เจ็ดร้อยกว่า ทีนี้มันไม่มีงาน ไม่ไม่เหมือนเมื่อก่อนเมื่อก่อนงานเยอะ
คน
ที่นี่ คนงานอยู่กันตั้งเกือบสามสิบคนน่ะ ผู้หญิงอยู่ข้างบนอยู่ในห้องนี่ผู้ชายอยู่ข้างนอกที่ตากไหมนู่น อยู่กันเยอะอยู่กัน เกือบสามสิบคนนะรวมทั้งเราด้วยก็ งานเยอะเดี๋ยวนี้ไม่มีไม่มี ร่อยหรอ
เงินมันไม่ดีหรือว่ายังไงล่ะครับ?
ถอยหลังลงคลองเศรษฐกิจไม่ดีฝรั่งก็ยังไม่ค่อยมีตังค์เลย เนี่ยมาสี่ห้าคนซื้อผ้าพันคอผืนหนึ่ง หกร้อยแค่นั้น เมื่อก่อนเนี่ยมาหกคนห้าคนนี่นะโหซื้อ เยอะแยะ ซื้อเป็น หลายรวมกันแล้วก็เจ็ดแปดพันเป็นหมื่นเดี๋ยวนี้ไม่มีวันเฮียขายไปเป็นหมื่นนี่น้อยนานๆพุก พุกนานๆพุกที
แล้วไม่มีแบบมาสั่ง ข้างนอกสั่งมาทำบ้างเหรอ?
มันก็หายไปหมด
หายหมดเลย
เศรษฐกิจไม่ดีอ่ะ เมื่อปี ห้าห้าหกห้าเจ็ดเนี่ยโอ้โหขายดีมาก ขายดีฝรั่งมาก็ซื้อโอ้โห
ครับ